หรือไม่นะคะก็วันดีคืนดีไปเห็นรูปตัวเองอยู่ในคลิปโป๊นะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน topic วันนี้ที่ Pimkwan จะนำมาเล่าให้สาวๆฟังนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนั่นก็คือทำไมฝรั่งชอบส่งรูปโป๊ให้เราดูนะคะ มีหลายๆคนนะคะ เข้ามาถาม Pimkwan ว่าเฮ้ยพี่หนูคุยกับหนุ่มฝรั่งนะ ไม่ว่าจะคุยกี่คน ก็ชอบส่งรูปโป๊ให้เราดู หนูอยากจะเจอรักแท้ หนูควรทำอย่างไร มีวิธีแบบไหนที่จะรับมือกับฝรั่งที่ชอบส่งรูปโป๊มาให้เราดู ข้อแรกเลยค่ะ ฝรั่งที่ชอบส่งรูปโป๊ให้เราดู คือฝรั่งโรคจิต เพราะมันไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ ในการที่คนเราแชทคุยกันหรือไม่ก็เพิ่งรู้จักกันส่งรูปโป๊มาให้เราดูสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่เพิ่งแชทหรือว่าแชทในเว็บเดทก็คือเจอแบบนี้เหมือนกัน หรือไม่ก็ทุกวันนี้นะคะใน Facebook เองนะคะ ก็อยู่ดีๆก็โทรเข้ามาแล้วก็โชว์ของลับให้เราดูซะงั้นก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเจอในเว็บเดทหรือว่าใน Facebook นะคะ ก็รายงานแอดมินหรือไม่ก็บล็อกไปนะคะ คือฝรั่งประเภทนี้นะคะ เขาก็เป็นโรคจิต เขาก็อยากจะหาคน ที่ระบายความใคร่เขาก็อยากจะโชว์ หลายๆคนนะคะ ถ้าเขาโชว์ให้ดูเราก็ดูไป หรือถ้าเราไม่ชอบเราก็บล็อกไปนะคะ เพราะฝรั่งพวกนี้หาความจริงจังจากฝรั่งประเภทนี้ไม่ได้นะคะ เพราะเขาเป็นพวกโรคจิตโชว์เซ็กไปวันๆนะคะ ข้อที่2ค่ะ ฝรั่งเขาคิดว่าเราชอบ คือมีสาวๆหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ที่เวลาที่เขาส่งรูปประเภทนี้หรือว่าวิดีโอประเภทนี้มาให้ แล้วมีผู้หญิงเล่นด้วยนะคะ คือเขาก็เลยหวานไปหลายๆคน เผื่อว่าเจอคนที่เขาชอบ มีเขาเรียกว่า sex cam เซ็กออนไลน์ เขาคิดว่าเราชอบและเป็นแนวเดียวกับเขานะคะ ข้อที่3ค่ะสำหรับสาวๆที่เข้าเว็บเดทนะ อันนี้ Pimkwan ก็เห็นจากประสบการณ์เหมือนกัน โปรไฟล์ที่คุณใช้อยู่เรียกเหยื่อเรียกฝรั่งประเภทนั้นเข้ามานะคะ คือมีสาวๆหลายๆคนนะที่เข้าเว็บเดทแล้วใช้โปรไฟล์ที่แต่งตัวเปรี้ยวแต่งตัวโป๊โชว์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะเรียกแขกก็คือเรียกฝรั่งที่เป็นพวกสกามนะคะเข้ามา เพราะเขาเห็นจากโปรไฟล์ของคุณนะคะ คือเซ็กซี่แล้วก็โชว์อย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าคุณเป็นประเภทเดียวกับเขาคือคอเดียวกันเนาะเขาก็ชอบส่งให้คุณดู เขาก็ชอบชวนคุณคุย หรือว่าโชว์คุณแต่เรื่องประเภทนี้นะคะ ประเภทที่4ค่ะ ฝรั่งมั่นใจในตัวเอง คือสาวๆเคยเจอไหมคะที่ฝรั่งชอบใส่แต่กางเกงในตัวเดียว หรือว่ากางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วโชว์ท่อนบน โชว์ถึงกล้ามบางคนก็ยานก็ย้วยหน่อย คือเขามั่นใจว่าเขาหล่อ เขามั่นใจว่าเขาดูดีนะคะ ถ้าคนไหนดูดีมีความสุขในการมองเป็นอาหารตาเราก็มองไปนะคะ ถ้าใครดูแล้วมันไม่ดีอ่ะมันอุบาทว์อ่ะเราก็บล็อก ประเภทที่ 5 ค่ะ อันตรายมากเลยนะ ก็คือฝรั่งออกหาเหยื่อ หาเหยื่อยังไง ก็คือเขาก็หาผู้หญิง เขาก็โชว์ให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าผู้หญิงเล่นกับเขานะคะ เปิดวิดีโอไหนอาบน้ำโชว์หน่อยไหนมีอะไรกันผ่านเซ็กออนไลน์ แล้วสุดท้ายนะคะ ผู้หญิงก็อาจจะโดนแบล็กเมย์หรือไม่นะคะ ก็วันดีคืนดีไปเห็นรูปตัวเองอยู่ในคลิปโป๊นะคะ วิธีการรับมือถ้าคุณเจอฝรั่งที่ชอบส่งรูปโป๊นะคะ ถ้าเราไม่ชอบหรือว่าถ้าคุณเลือกที่จะดูเป็นอาหารตาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ดูได้อะแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็บล็อกไป และ Pimkwan ก็เชื่อนะคะว่าสาวๆสายฝอทุกคนนะคะ อยากจะเจอคนที่เขาจริงใจ อยากจะเจอตัวจริงฝรั่งที่เขารักจริงนะคะ ฝรั่งที่เขารักจริง เขาไม่มาโชว์รูปโป๊หรือว่าเขาไม่เอาเรื่องเซ็กส์เนี่ยเข้ามาพูดใน เรื่องแรกๆ ไม่ใช่เอาเรื่องเซ็กส์มาพูดคุยก่อน ไม่ใช่มาโชว์ให้เราดูของก่อนเช็คสินค้าก่อนเป็นแฟนกันแน่นอนนะคะ หลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าอ้าวเขาส่งรูปให้เราดูเขาส่งสินค้าหรือว่าเขาโชว์ให้เราดูเนี่ยเขาอาจจะเช็คกับเราก็ได้ว่าเฮ้ยเราชอบเขาไหมเราคอเดียวกับเขาไหมนะคะ Pimkwan อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนเราที่เพิ่งรู้จักกันหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันแค่รู้จักกันแค่ทำความรู้จักกันนะคะแล้วจะมาโชว์ให้ดูนะคะ บอกไว้เลยว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ ถ้าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่จริงใจ มองหาความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะฝรั่งประเภทพวกนี้นะคะที่ชอบโชว์ส่งรูปโป๊ให้คุณดูนะคะ คุณบล็อกแล้วก็มองหาคนใหม่ได้เลยนะคะหัวข้อวันนี้นะคะทำไมฝรั่งชอบส่งรูปโป๊ให้คุณดู Pimkwan หวังว่าจะถูกใจและสาวๆนะคะ จะได้รู้วิธีการจัดการกับฝรั่งประเภทนี้นะคะ ที่เจอ Pimkwan เชื่อว่าหลายๆคนเจอนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ Pimkwan นะคะ แชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ